วันละไว้ดอกเก้าเลย
ยำก็ลวกกับน้ำจิ้มนะ
ตรงเนี้ย เนี่ยหมุกมัน
ไอ้เตียอยู่กลางนั่นแน่
นั้นร้านมุกกัน ครับ ที่กลาง ตรงกันกันเทศบาลนั้น มือสั่น
ในห้อยเนี่ยครับ
เรามาที่เกิดที่อย่างนี้
ไม่เคยเห็นเขาหากันบ่อย แต่นี่ว่าลวกเลยซึ่งมันน้องเนี่ยเคี่ยวพอกินที่มันกัดโรคนี้แหละ
ตื้อนี้กัน
ตื้อนี้มือ
ตื้อไกลๆกัน ก็ได้หยิบมันเลย
กลิ้งในมือกลิ้งในมือ
หมุนอีกลูกหมุนอีก
หมุนเรื่อยๆไม่ต้องแคบ
นึกแคบ หมุนเรื่อยๆ เนี่ยมันมาอยู่แก่ทองแก่ข้าวนี่
อ๋อเนี่ยน้องเขาบอกว่าตรงสีขาวๆที่โดนเคี้ยว
เนี่ยตีข้าวนี่นั่นตัวเลยนั่นตีข้าวเนี่ย
มันบางทีมันก็ออกฝั่งนี้ออกสีนี้ฝั่งนี้ออกสีนี้ บางฝั่งมันก็ออกมาเป็นสี ช็อกโกแลตบ้างสีออกน้ำเงินบ้างน้ำตาลบ้างแล้วแต่ว่าแต่ทำมุกธรรมชาติเราก็มีอยู่เม็ดหนึ่ง มีอยู่เม็ดเดียวก็เม็ดนั้นก็เป็นอาหรับแต่บางคนก็เขาบอกว่าเอาไปทำยา แต่ส่วนใหญ่แล้วที่ผมเพิ่งขายไปเม็ดหนึ่งวันก่อนอ่ะขายไป ผมเคยไปซื้อเม็ด <laughs> ให้จัดฉากยังไงป้ายบ้างให้มันขาวมือดังหน่อย แต่ว่ามาถึงเป็นมุกเนี่ย ผมจะคุยต่อ รูปทรงไม่ได้สีไม่ได้ลายไม่ได้ แล้วก็ขนาดไม่ได้